สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกอีกแล้วค่ะ น้ำพริกเอ่อปลาทูปลาร้านะคะ แล้วก็ จะมีหมูทอดนะคะ หมูทอดแล้วก็จะมี ผักบุ้งลวกนะคะ แล้วก็ตำลึงตำลึงลวกนะคะ แล้วก็จะมี มะเขือ มะเขือลวก มะเขือต้ม แล้วก็ จะมีผักกูดนะคะ ผักกูด ผักกูดลวก แล้วก็ ลูกตาลยังเหลืออยู่นะคะ ลูกตาล ค่ะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่จะเป็นผักกูดนะคะ ผักผักกูดลวก กับหมูทอดนะคะ หมูทอดจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมามากินข้าวด้วยกันนะคะ ผักกูดลวก มะเขือ เขือต้ม เอาน้ำพริกคลุกข้าวเลยนะคะ น้ำพริกคลุกข้าวเลยนะคะ อันนี้ผักบุ้งลวกนะคะ คลุกข้าว เอาน้ำพริกคลุกข้าวนะคะ น้ำพริกกับผักลวก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ แวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ เราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องมยุราชาแนลนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ